ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด ดอท คอม มาพร้อมกับบริการเติมเกม สุดฮิต สุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม ROV ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวดได้แล้วที่เว็บไซต์ หรือ ไลน์ เติมไวจัด ดอท คอม และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลย
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยกับช่อง Donut_KD ครับผม วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมทางเกม ROV ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับ เป็นวงแหวน e-sport นั่นเองเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบห้า คูปองเท่านั้นลุ้นรับสกินเลย ก็ในกิจกรรมนี้นะครับผมในการสุ่ม หนึ่ง ครั้งใช้ ห้า คัมภีร์พิเศษนั่นเอง สุ่ม ห้า ครั้งใช้ ยี่สิบห้า คัมภีร์พิเศษนะครับกิจกรรมนี้ขนเอาสกินมาทั้งหมด แปด สกินด้วยกันนะครับผมก็มีสกินค่อนข้างเยอะมากมายเลยเนาะก็ไม่รอช้าผมพาไปดูแต่ละสกินก่อนเลยว่าจะสวยสวยขนาดไหนนะครับ สกินแรกเป็นสกินของ Violet สกินนี้เป็นสกินระดับ Esteem ต่อไปสกินที่สองนะครับเป็นสกินของลิเลียนานั่นเองเป็นระดับ Esteem เหมือนกันก็ค่อนข้างสวยงามเลยต่อไปสกินที่สามนะครับเป็นสกินระดับเรียวมาเนาะ อาร์ พี แอล สองพันยี่สิบสาม ต่อไปสกินที่สี่เป็นสกินของเอลซูนะครับเป็นสกิน อาร์ พี แอล สกินที่ห้าเป็นสกินของซาต้านะครับ เอ ไอ ซี สองพันยี่สิบสองต่อไปสกินที่หกนะครับเป็นสกินของอ้อยเป็นสกินอาร์พีแอล
กรงเล็บมังกร อยากลองจับดูไหมล่ะ
ต่อไปนะครับสกินที่หกเป็นสกินของฉีนะครับ
My patience are faster than lightning.
เอฟ เอ็ม วีพี และสกินสุดท้ายสกินที่เจ็ดนะครับเป็นสกินของทอนั่นเองเป็นสกิน เอฟ เอ็ม วี พี นะครับ
But the skill of the shooter.
อ่าอันนี้ก็จะเป็นเจ็ดสกินทั้งหมดที่เรามีโอกาสได้รับนะครับรวมไปถึงมีโอกาสได้รับการเชิญส่วนประกอบสกินของอ้อยด้วยเนาะแล้วก็มีอีโมจิถาวรด้วยแล้วก็รวมไปถึงถ้วยรางวัลตั้งแต่หนึ่งชิ้นจนถึงยี่สิบชิ้นเลยก็ถ้วยรางวัลนะครับสามารถเอาไปแลกของรางวัลได้กดคำว่าแลกเปลี่ยนนะครับอย่างสกินของ Violet กับลิเลียนาเนาะระดับ Esteem ใช้อยู่ที่สามสิบแปดถ้วยรางวัลส่วนสกินอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรียวมะเอลสุซาต้าอ้อยหรือว่าฉีหรือว่าจะเป็นทอนก็ใช้อยู่ที่อย่างละสิบแปดถ้วยรางวัลนั่นเองแล้วก็ส่วนประกอบสกินต่างๆหรือว่าอีโมจิถาวรจะใช้อยู่ที่เจ็ดถ้วยรางวัลนะครับกิจกรรมนี้ก่อนที่จะเล่นกันเดี๋ยวเรามาดู rate ก่อนเลยละกันนะครับผมนี่วงแหวนอีสปอร์ตตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาถึงวันที่ สาม เมษายนนะครับในการเล่นแต่ละครั้งอยู่ที่ ยี่สิบห้า คูปองโอกาสได้รับสกินถาวรอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเนาะถ้วยรางวัลมีโอกาสสูงถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยส่วนประกอบสกินหรือว่าอีโมจิอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อีโมจิที่เป็นแบบไม่ถาวรเนาะอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ กิจกรรมวงแหวนเวทแบบนี้มาทั้งทีเนาะมันก็จะมีแพ็คคัมภีร์ลดราคามานะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่จำกัดการซื้อ ไอ ดี ละ สาม แพ็คเท่านั้น ก็จาก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูปองต่อแพ็คเหลือ หกสิบสอง คูปองเท่านั้นเนาะผมก็ทำการซื้อทั้งหมด สาม แพ็คเลยนะครับ ก็จะตกอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก คูปอง ก็จะได้มาทั้งหมด เจ็ดสิบห้า คัมภีร์นะครับ มาจากนั้นเราจะมาทำการสุ่มให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะในกิจกรรมนี้นะครับ มาดูกันว่าในคลิปของผมเนี่ยเราก็จะสุ่มได้ทั้งหมดอ่าน่าจะประมาณ สิบหก ครั้งเนาะ ว่าจะได้กี่ถ้วยรางวัลกันนะครับผมมาลุ้นกันเลยโอเคไม่รอช้าผมสุ่ม ห้า ครั้งรวดเลยนะครับใช้ ยี่สิบห้า คัมภีร์นะครับมาดูกัน ยี่สิบห้า ครั้งแรกของเรา ออกกี่ถ้วยรางวัล ฮึบ โอ้ออกมาทั้งหมด สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับได้มา หก ถ้วยรางวัลเลยนะครับสุ่ม ห้า ครั้งต่อนะครับครั้งที่สองก็จะครบ สิบ ครั้งละครั้งนี้ สุ่ม ห้า ครั้งครั้งที่สองนะครับจะได้ถ้วยรางวัลกี่ชิ้น เฮ้ยได้มา สอง สี่ หก นะครับผมอ่าแล้วก็ได้เกลือมาหนึ่งชิ้น สุ่มไปทั้งหมด สิบ ครั้งตอนนี้ถ้วยรางวัลออกมาทั้งหมด สิบสอง ชิ้นแล้วเดี๋ยวเราลองสุ่มทีละครั้งดูบ้างเนาะเผื่อมันจะออกค่อนข้างเยอะเนาะเราต้องมาลุ้นกันต่อมาสุ่มหนึ่งครั้งครั้งที่หนึ่ง สุ่มทีละครั้งจะออกถ้วยรางวัลหรือเปล่า อ่าได้มาหนึ่งชิ้นเนาะสุ่มหนึ่งครั้งครั้งที่สอง ครั้งที่สองได้มาอีกหนึ่งนะครับอ่าค่อนข้างออกง่ายเนาะสุ่มหนึ่งครั้งครั้งที่สาม ครั้งที่สามเอออันนี้ได้มาสองชิ้นเลย สุ่มหนึ่งครั้งครั้งที่สี่ ขอออกทีละชิ้นหรือว่าสองชิ้นรัวๆเถอะ ฮึบอ่าได้มาหนึ่งชิ้นสุ่มหนึ่งครั้งครั้งที่ห้านะครับก็รวมๆทั้งหมดตอนนี้ก็สิบห้าครั้งแล้วเนาะ มาสุ่มหนึ่งครั้งครั้งที่ห้าได้มาอีกหนึ่งชิ้นอ่าครบสิบแปดพอดีเลยนะครับผมถือว่าเราค่อนข้างโอเคเลยเนาะสุ่มไปทั้งหมดสิบห้าครั้งได้ถ้วยรางวัลมาทั้งหมดสิบแปดชิ้นเราสามารถแลกของรางวัลได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่ง skin ที่ผมเล็งไว้ตอนแรกเนาะผมเล็ง skin ของฉีไว้นะครับผมผมก็จะแลกไปเลยแล้วกันนะครับ จัดไปเลย skin นี้ ใช้ทั้งหมดสิบแปดถ้วยรางวัล ได้มาแล้ว skin ฉีนะครับเป็น skin ของ Fat Wolf นั่นเองนะครับเป็น skin เอฟ เอ็ม วี พี skin นี้ ได้มาค่อนข้างคุ้มเลยนะครับผมก็สิบห้าครั้งเนาะก็จะตกอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบหกคูปองนะครับก็ถือว่าโอเคเลย rate มันค่อนข้างออกง่ายนะครับผม rate มันสูงถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยเท่าที่ผมสุ่มมามันก็ออกค่อนข้างเยอะอยู่เนาะก็แนะนำอยู่นะครับกิจกรรมนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็มารีวิวคร่าวๆแล้วกันสำหรับกิจกรรมวงแหวน Esteem นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนในการตัดสินใจไม่มากก็น้อยแล้วกันผมก็มารีวิวคร่าวๆเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับก่อนจากกันไปผมก็ขอฝากร้านตุ่นมากับพลอยด้วยบริการเติมเกมราคาคุ้มค่าเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนรับประกันเลยนะครับเพื่อนๆใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับวิดีโอผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้เนาะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ